สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรครับ
ทำไฟไฟ
วันนี้เราจะทอดเฟรนช์ฟรายกันครับ
ใช่มันร้อนใช่
เนื่องจาก
ใช่
วันนี้
ใช้ใส่น้ำมันให้เยอะๆหน่อยให้มันกระเด็นทอด
โอ้ยหนูจะโหนสิครับลูก อ่า เดี๋ยวเราจะทอดเฟรนช์ฟรายกันนะครับ วันนี้นี่เราไปซื้อเฟรนช์ฟรายมาแล้วนะครับ
โอเคมันก็กระเด็นด้วย
อืม
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งครับ
มันก็ได้
ลองลองใส่ดูสิ
ร้อนยังร้อนยัง นี่เราทอดในหม้อเลยค่ะ
โอ้ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงอืม
ในหม้อ
เว้ย
ระวังระวังระวัง
รีบลงเอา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 มันขึ้นมาดูสิพ่อ
เดี๋ยวดูคนทอด
ยาง
มันขึ้นมาดูสิ
ยางลูกยาง
พ่อเอามันขึ้นมาดูสิเดี๋ยวฉันขอดูหน่อย
อืมระวังเขามาลงไปนะลูก
ทอดเฟรนช์ฟรายกับบรรยากาศยามเย็น
เดี๋ยวฉันขอดูหน่อยสิ
ที่บ้านไร่วาไรตี้ค่ะ
มันสีเหลืองยัง
อ่า
ฉันอยาก
หนูนั่งรอรอก่อนลูก รอน้ำมันมันร้อนกัน
มัน
ไม่เคยทอดเหมือนกัน
โห วันนี้แบบว่า เมฆหม่นมากเลยวันนี้
มันไม่มา
บรรยากาศแบบ โอ้โห เหมือนฝนจะตก หรือเปล่า ดูแล้วก็ไม่น่าจะตกค่ะ
น้ำมันน้ำมัน
อะไรนะ อะไรนะ
น้ำมันร้อนแล้วครับ
น้ำมันร้อนแล้ว
เทเลยป่ะ
เทเลยไหม
ไม่ต้องเท ถ้าไม่ใช่เท
อืมโอ้เหลืออีกหน่อยเดียวเอาลงไปเลยแล้วกัน
พ่อไม่เอา
อ่า
ที่เร็วลูกเดี๋ยวมันไม่เข้ากัน
อืม
เร็ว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 น้องค่ะ
โอ้ใส่น้ำมันน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร
ไอ้
อืม อืม
น้ำมันน้อยเติมได้ไหมไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติมไปมันจะมันจะนี่แหละเอางี้แหละ อีกอีกนี้นี่ตอนหนึ่งเนี่ย
อืมอย่าอย่ามีผ้าจับหม้อไหมอ่ะ
พ่ออันนี้ให้ฉันหน่อย
อืม
น้องซันระวังน้ำมัน
นะ
ไม่ไม่ไม่มันกระเด็นลูกมันกระเด็นมันร้อนลูกอันตราย
ครับผม
แล้ว
เขาบอกทอดเขาบอกทอดสามนาทีข้างถุงเขาบอก
ร้อน
ใช่ไหมสามนาที
ไม่เคยทอด
เคยทอดอะไรที่หม้อตกตกปากเลย
สามนาที มันไม่ใช่มาม่ากึ่งสำเร็จรูปนะ ชงสามนาทีแล้วกินได้เลยอ่ะ ใช่ไหมน้องซัน
เฮ้ย แม่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันเคยเห็นหม้อพี่เสกอะมันทำได้
อืม
เก้านาทีอะ
เก้านาทีเลยเหรอครับ
ใช่แล้วมันก็สุกดีนะ
หม้อหม้อพิเศษเก้านาที
อืม
ใช่หม้ออันนั้นแหละที่มันเป็นสีขาวอะ
อืม
หม้อสีดำอะมันแล้วมันอะแล้วมันทอดเฟรนช์ฟรายได้พิเศษแล้วมันก็แค่นี้
ดูดิกำลัง ปัดปัดปัด บรรยากาศก็จะมืดๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราทอดเฟรนช์ฟรายกันก็ประมาณช่วง
สิบเอ็ด สิบเอ็ดเมนะ
เย็นเย็น
ก็เมดอะ
เย็น
พ่อมันก็เมนะ
ๆ ตอนนี้ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มค่ะ
แล้วมันก็ทำได้หลายอย่างเลยนะหรือว่าทอด
จริงๆทอดให้มันใสๆกรอบๆนะ
พิซซ่าหรือว่า ทอดเฟรนช์ฟราย
อืม
หรือว่าทอด
จริงๆเขาเขาเดี๋ยวนี้เขามีหม้อทอดไร้
ว้าว
ไส้กรอก
น้ำมันนะแต่ว่าทอดแล้วแบบ
ใช่ไหม
พ่อเดี๋ยวก่อนพ่อ
texture ไม่ได้
อืม
พ่อ
หืม
แต่ ว่าหม้อพิเศษสีดำมันก็จะเป็นแบบนั้นไง
เริ่มฟูแล้ว แหมไหนดูดูหน่อยมันเป็นไงครับหม้อวิเศษอะครับ
แต่ว่า แต่ว่ามัน
ตั้งแต่ไปโรงเรียนเนี่ยรู้สึกว่าน้องซันคุยเก่งนะครับ
มันทำมันทำ มันทำพริกได้ แล้วก็เฟรนช์ฟรายได้
เฟรนช์ฟรายได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ แล้วก็เฟรนแล้วก็ฮอทดอกแล้วก็ลูกชิ้นไง
อืมตอนนี้ฟองมันยังเยอะอยู่
แล้วก็ลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้นด้วยเหรอครับ
ใช่มันทำได้
หลายอย่างเลย
สิบนาที สิบนาที
สิบนาทีเลย
ใช่ ฉันเคยเห็นอ่ะ มันมันทำได้สิบนาทีแล้วก็มันออกมาแล้วมันก็สวยมาก
อ๋อสิบนาทีเลยเหรอครับ
ใช่
ว้าน้องซันเคยเห็นที่ไหนครับ
ในโทรศัพท์ไง
ในโทรศัพท์ไงครับ โอเคเป็นเป็นคำตอบที่ง่ายมาก
ใช่แต่ว่าเขาใช้หม้อ สีดำอ่ะ ใช้ใช้หม้อใช้ที่ปิดสีดำอ่ะแล้วมันแล้วก็พอออกมามันมันมันกลิ่นหอมมากเลย
ครับ
ใช่
สังเกตบรรยากาศมันจะมืดๆดูหน้าน้องซันนะ มีแสงไฟเหลืองอร่าม
ระวังลูกระวังทางนี้มันร้อนหนู
อ๋อไปดูดีกว่า
เฮ้ยนี่ใช้เชือกสีดำด้วยมันใช้เชือกสีดำด้วย
ไปดูคุณพ่อทอดเป็นไฟรายดีกว่า ครับครับเสื้อสีดำครับ
มันเป็นการสลับสีนะ
มันยังเป็นฟองเยอะอยู่แปลว่าในในในเนื้อ
ยังมีน้ำ
ใช่ในเนื้อ
ในเนื้อเฟรนช์ฟราย
ในเนื้อ มันก็คือมันฝรั่งใช่ไหม
อ๋อมันฝรั่ง
มันยังมีน้ำอยู่เยอะ เดี๋ยวทอดมันให้ฟองน้อยๆเดี๋ยวมันจะกรอบ
อืม ใช่ไหม แล้วมันจะลอยไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทอด
หรอ
เฮ้ยแต่ว่าหม้อสีดำนั่นมันลอยนะนะแซน
ครับ
ใช่ใช้แค่สองอันน่ะ มันก็มันก็ได้แล้วอ่ะ
อืม อืมทำยังกับเป็นกุ๊กอาหารมือหนึ่งเลยอะ
ใช่แล้วสิบนาทีก็
เราจะทอดให้มันกรอบอย่างนั้น เราจะไม่เชื่อข้างถุง
มันก็ไม่เชื่อ
ครับ
ใช่อีกสิบนาทีเพราะจะว่าที่หม้อสีดำนั่นน่ะแต่ว่ามันทำเป็นไฟได้สิบนาทีเลยนะ
เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
เริ่มแล้ว
สี่นาทีเลยนะเชื่อสี่นาทีมันร้อนหน้าฉันนะ
อืม ฟองเริ่มน้อย
ก่อนที่จะมาปิ้งแขนมาคันนี้
น้องซันอยากไปแคมปิ้งไหม
มันปิ้งที่ตาเหรอ
ที่ป่าไปปะล่ะ รู้ได้ไงแคมปิ้งอยู่ที่ป่า
มันปิ้งไงฉันรู้จักเขาคือ
อ่าฉันรู้ซันรู้จักใช่ไหม
ถ้าไปกินปิ้งที่ป่าไหมมันพ่อ
ป่าไหนอ่ะ นี่หลังเขาหน้าบ้าน
หนูร้องกลับบ้านดิลูก
เขาหน้าบ้านเขาหลังบ้าน
ไม่เชื่อว้าไอ้บ้าไอ้บ้า
อ่า ว้ายว้าวสวยนะครับว้าว
<laughs>
ลองชิมดู
เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวฉันขอกิน
กรอบ
กรอบ
เดี๋ยวฉันขอกินด้วยนะ
อ้าว
ต้องบอกว่าเสียงกินก็กรอบแล้วอะ
พ่อเดี๋ยวฉันขอกินด้วย พ่อเดี๋ยวฉันขอกินด้วย
แล้วเราก็จะใส่ผงชีสเข้าไปครับ
พ่อฉันขอกินด้วย
ของชีส
เดี๋ยวแม่ทำให้
เอาสิ
นี่อ่ะร้อน
นาทีนี้คือนาทีชลมุนผงชีสครับผง
กินเล็ก
ร้อนนะลูก
ชีส
ผงชีสนี่ซื้อมาที่แมคโคร
อือฮึ
ใส่ไปครับ เยอะๆ อร่อย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ว้าว
ประมาณนี้พอ
รสชาติอะเหมือนอร่อยเลยแฮะ
มึงบอกว่ากลางคืนแน่นอนเลย เพราะถ่ายแล้วเห็นเงาเราอ๋อ
อ่าแล้วเราจะ
เขย่าเหรอ
ฉันก็อยากไหมพ่อ
อ่า
โอ้โหดูหน้าคนเขย่า เปิดแล้วนะ
ว้าว
ว้าว
เห็นไหมฉันเขย่าแรงมาก ของฉันน่ะ
หืม
อร่อยไหมพ่อ
สีสวย
ใส่จานไหมใส่จาน
นี่แหละน่ากินเลยอ่ะ
หืม
กินได้แล้วครับ
อร่อยปะ
สุดยอดเลย
อร่อยปะ
ไหนดูหน้าน้องซันหน่อย ร้อนเหรอครับ <laughs> แล้วไม่บอกให้เป่า
ร้อน
ไหนดูหน้าร้อนทุกคนร้อนปากอมอยู่ตั้งนาน ไม่เบาก่อนอ่ะ
ร้อนเนี่ยอืมร้อนจริง
เห็นพ่อกิน
หนูขยับทางนู้นลูกทางนี้มันร้อน
อ่าน่าสงสารน้องซัน อ่ะเดี๋ยวเป่าให้ครับ มาเดี๋ยวนะแตนเป่าให้
ชิ้นเล็กนะ
เอาชิ้นเล็กๆเนาะชิ้นนี้แล้วกันอ่าเดี๋ยวแตนเป่าให้โอ้โหกรอบมากเลยอ่ะอืม
ไม่เป็น
อืมยังไม่สุกเลย
โอ้โหกัดลิ้นใหญ่เลยอ่ะน้องซัน
โอ้ยลิ้นเลย
ลูกเวน
แดงเลยอ่ะ เป็นแผลแล้วพวกเนี้ย
อืม
อายลิ้นแดงเลยน่าสงสารเด็กน้อย
อืม เสร็จแล้ว
แม่เปล่าให้
เรียบร้อย
อืม
จัดจานสวยงาม
เก็บเคลียร์ทิ้ง
อืม
แต่ว่ามันเขียนด้วยพ่อ
นั่นแหละเขาเรียกว่ามันกรอบ
ได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวฉันจะทำไฟฟ้าที่พิเศษให้เดี๋ยวฉันทำมาอันมาแล้วฉันจะทำให้มันเละๆแล้วก็กินแล้วมันก็